เสียสละเวลาอันมีค่า ขอบคุณที่นึกถึงบุคคลคนหนึ่งที่กำลังดิ่งลงไป ขอบคุณขอบคุณจริงๆจ้ะ
พี่นกเดี๋ยวให้แสนหนึ่ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากผมไม่รู้ตอบแทนยังไง
อาจารย์เอมาให้พี่นกแสนหนึ่งใช่ไหมดิวก็เอามาให้พี่นกแสนหนึ่งเพื่อต่อยอดชีวิตแล้วก็เป็นกำลังใจให้รู้สึกว่าดิวก็ไม่ใช่พี่น้องพี่นกไม่ใช่สายเลือดไม่ใช่ญาติพี่น้องให้พี่นกรู้ว่าในโลกใบนี้ยังมีคนที่เขามองอยู่ยังมีคนดีๆที่เขาไม่ได้หวังอะไรโอ้แต่ดิวบอกเลยนะตรงนี้ ขอให้หนูเป็นคนเก่งคนคนดีนะลูกขอให้หนูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ขอให้หนูประสบความสำเร็จเหมือนพี่ดิวพี่ดิวให้พรน่ารักมากเลยวันนี้มีลูกค้ายังนิก
ไม่มีครับ มีคนเดียว
มีพี่ดิวมาคนเดียวโอเคงั้น
ให้แต่เองไม่มา
ได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับ วันนี้ดิวได้ยินเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ วันนี้ดิวจะเดินทางไปเพชรบุรีนะครับ เพื่อไปให้กำลังใจผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเป็นหนี้ บ้านก็กำลังจะโดนยึด แล้วก็ร้านอาหารที่ทำก็กำลังจะโดนยึดไปนะครับ วันนี้ดิวเดินทางมาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อมาให้กำลังใจคนคนหนึ่งในโลกใบนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้ คนดีๆในสังคม ยังมีอยู่มากมายนะครับ และยังมองเห็นคุณอยู่ วันนี้น้องดิวเดินทางมาจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพื่อไปให้กำลังใจ แล้วต้องการที่จะมอบสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดิวรู้สึกว่าเป็นทั้งแม่ที่ดีของลูก เป็นทั้งลูกที่กตัญญูต่อพ่อแม่ และเป็นเจ้านายที่ดีของลูกน้อง และแล้วดิวก็มาถึงบ้านผู้หญิงคนที่ดิวตามหาครับ ผู้หญิงคนนี้ดิวตามมาจากคลิปอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับ ซึ่งอาจารย์เอก็เป็นคนร้อยเอ็ด น้องดิวก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มาจากร้อยเอ็ดแล้วประสบความสำเร็จ วันนี้สิ่งที่ดิวอยากเติมความสุขให้กับคนคนหนึ่งคือการได้ช่วยเหลือสังคม ได้ช่วยเหลือใครสักคนที่ตกทุกข์ได้ยาก แฟนคลับที่ติดตามน้องดิวจะเห็นน้องดิวทำบุญมาตลอดนะครับ และผู้หญิงคนนี้ชื่อพี่นกครับ พี่นกมีอาชีพทำร้านอาหารนะครับ ขายอาหารทะเลที่จังหวัดเพชรบุรีครับ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา พี่นกต้องแบกหนี้สิน ภาระมากกว่า สี่ล้านบาท และวันนี้ร้านที่ทำกำลังจะโดนยึด แล้วก็บ้านที่อยู่กรุงเทพก็กำลังจะโดนยึดครับ น้องดิวเห็นคลิปอาจารย์เอจักรพัฒน์มาให้กำลังใจพี่นก แล้วน้องดิวก็เป็นคนร้อยเอ็ด และก็เป็นคนของสังคม วันนี้น้องดิวอยากจะมาให้กำลังใจ และพี่นกมีลูกที่ป่วยเป็นออทิสติกนะครับ แต่ลูกชายน่ารักมากๆ ลูกชายของพี่นกชื่อน้องนิกครับ อายุ สิบห้า ปี ไม่ได้เรียนหนังสือ อาศัยอยู่กับแม่ ก็เสิร์ฟอาหารกับคุณแม่นะครับ ร้านพี่นกสะอาดสะอ้านมากๆครับทุกคน ขายอาหารทะเลสดๆใหม่ๆเลยนะครับ ร้านพี่นกชื่อร้านว่าสิริกัญญาซีฟู้ดนะครับ อยู่จังหวัดเพชรบุรี พูดไปพี่นกก็เหมือนน้ำตาจะไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ น้องดิวก็เลยกอดพี่นกให้กำลังใจนะครับ ให้มีแรงต่อสู้นะครับ หลายๆคนติดตามคลิปนี้นะครับ พี่นกถึงขั้นจะฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่าภาระหนี้สินเยอะมากๆ อยากให้หลายๆคนดูคลิปนี้ไว้นะครับ ว่ายังมีคนดีๆ ยังมองคุณอยู่ สิ่งที่น้องดิวได้เดินทางมาในวันนี้ พี่นกรักพ่อแม่มากๆ พี่นกรักลูกมากๆ และพี่นกเป็นเจ้านายคน แล้ววันนี้ต้องดูแลลูกลูกน้องครับ
น่ารักมากเลย วันนี้มีลูกค้ายังนิก
ไม่มีครับ มีคนเดียว
มีพี่ดิวมาคนเดียว โอเค
ให้แต่เองไม่มา
งั้น ได้ครับ
เสียสละเวลาอันมีค่า ขอบคุณที่นึกถึงบุคคลคนหนึ่งที่กำลังดิ่งลงไป ขอบคุณขอบคุณจริงๆจ้ะ
พี่นกดิวให้แสนหนึ่ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากผมไม่รู้ตอบแทนยังไง
อาจารย์เอมาให้พี่นกแสนหนึ่งใช่ไหมดิวก็เอามาให้พี่นกแสนหนึ่งเพื่อต่อยอดชีวิตแล้วก็เป็นกำลังใจให้รู้สึกว่าดิวก็ไม่ใช่พี่น้องพี่นกไม่ใช่สายเลือดไม่ใช่ญาติพี่น้องให้พี่นกรู้ว่าในโลกใบนี้ยังมีคนที่เขามองอยู่ยังมีคนดีๆที่เขาไม่ได้หวังอะไรดิวมาวันนี้ดิวไม่เหนื่อยนะดิวนั่งรถมาสามชั่วโมงดิวมาแล้วดิวดูทุ่งนาป่าเขาดิวมีความสุขแต่วันนี้ดิวบอกว่าดิวอยากมาหาพี่นกดิวอยากมาให้กำลังใจคนที่ล้มดิวอยากให้เขามีแรงสู้
ก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าก็ติดตามเพจอยู่เนาะไม่คิดว่า จะมาให้โอกาสคนคนหนึ่งได้
อ่ะน้องต๋อง น้องต๋องอ่ะพี่ดิวให้เป็นทุน
อืม น้องนิกน้องนิก
อันนี้อันนี้ฉลาม
แต่น้องนิกน้องนิกอ่ะน้องนิก
ฉลามนะครับฉลาม
ค่ะหน่อยอากอดหน่อยอากอดหน่อยนิกมากอดหน่อยเป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ วันไหนลืมตาอ้าปากได้อ่ะทักไปหาพี่ดิว
แล้วหนูจะรู้เพจไหนเพจปลอมไหม
นี่ไม่เอาเอาเบอร์ลูกน้องไว้ให้
ได้ได้
วันไหนลืมตาอ้าปากได้วันไหนประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อยถือว่าวันนี้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะน้องนิก
ครับ
บอกรักแม่ทุกวันนะครับ
ดูแลวันไหมครับแม่
รักแม่ทุกคนนะ
บอกสู้ๆทุกวัน
ครับแม่แม่ไม่สู้ในวันวันนะแม่
นี่ก็เก่งมากเลย น่ารักมาก ขอให้หนูเก่งๆนะครับ
ขอให้รวยรวยรวยอยู่จงเจริญอยู่อายุ มันฝันยืนนะให้อยู่ยาวนาน
ครับ
ไปตลอด ทำอะไรนึกคิดอะไรก็สมความปรารถนา
ครับแม่ ขอให้แม่ขอให้ครอบครัวแม่มี
แม่ได้
ขอให้
ชีวิตที่ดี
ขอให้
นึกคิดขอให้สมความปรารถนา
กิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะทำอะไร อยู่ก็ให้ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ สิ่งที่ดีๆ ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันอย่าให้มีความเจ็บความไข้ขอให้เจริญยิ่งยิ่งไปนะ
ขอบคุณครับพ่อ
นะ ครับ
โอ้โหมาเป็นกำลังใจนะพี่นกพี่นกมาตรงนี้เลยครับ
ครับ
พี่นกอะเป็นคนรักพ่อเป็นคนรักพ่อรักครอบครัวแล้วน้องดิวก็เหมือนกันถ้าพี่นกติดตามน้องดิวเนาะบางทีดิวเป็นคนแบบรักครอบครัวมาก
ใช่ รักแม่มาก
ดิวรักแม่รักป้ามากแล้ววันนี้ดิวเห็นพี่นกแบบ
ใช่
จนคลิปอาจารย์เอแบบว่ากอดคุณพ่อแล้วบอกว่าพ่อเป็นกำลังใจให้หนูนะ ตรงนั้นแหละดิวมาเลยดิวบอกว่าดิวจะไปหาพี่นก ดิวจะไปดิวถึงบอกว่าในโลกใบนี้มันก็ยังมีคนเห็นอยู่นะพ่อ
ครับ
ถึงแม้เราจะเคยอยู่ในจุดที่สูงถึงแม้วันหนึ่งเราจะไม่มีดิวเชื่อว่าคนดีๆในโลกใบนี้ยังมีอยู่
ครับ
นะครับแม่นะเป็นกำลังใจให้พี่นกแล้วก็ครอบครัวแม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ไม่ว่าทุกคนจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม ผมขอให้ทุกคนสู้ ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริง ผมเชื่อว่าคนดีๆมีอยู่จริงในโลกใบนี้ และผมเชื่อว่ามีทางออกในชีวิตอยู่จริงๆ เรื่องราวดีๆในวันนี้ คนเราที่ไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยเห็นหน้าตากัน แต่เราช่วยเหลือกันและกัน เพราะเราคือคนในโลกใบนี้ที่เกิดมาเพื่อช่วยเหลือกัน ขอให้ทุกคนเชื่อและศรัทธา ว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริง